อยากให้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะนะคะว่าเป็นซีรีส์แนวไหนอะไรยังไงครับคุณอา
ถ้าเรียกตามภาษาอังกฤษคือ Teenage Slasher นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแบบวัยรุ่นมาไล่ฆ่ากันนะ แต่ความจริงแล้ว เกินกว่าครึ่งในนั้นมันเป็นดราม่านะครับผมเป็นการพบกันสองทางระหว่างเรื่องที่แบบดูเดือดเลือดพล่าน เลือดอาบสับสับหั่นหั่นนะฮะชิ้นเนื้อกระจุยกระจายหน่อย และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น เรื่องราวที่มีดราม่า ย้อนไปถึงปมของความสัมพันธ์ของวัยรุ่นนะฮะ ซึ่งมีรักโลภโกรธหลง มีความรู้สึก นึกคิดแบบเป็นมนุษย์จริง ๆ เยอะมากครับมีความเป็นแบบเมโลดราม่าสูงมาก ก็พยายามเอาสองอย่างพบกัน ถ้าใครรู้จักซีรีส์แบบ 13 Reasons Why ที่ดังๆนะฮะ กับภาพยนตร์แบบ Battle Royale ของญี่ปุ่นที่ไปฆ่ากันบนเกาะเอาสองอย่างถ้าเอาสองอย่างนี้มาบวกกัน น่าจะเป็น Remember 15 นะฮะ
โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
อย่างนี้
อะไรนะครับ
โปรเจกต์นี้มีที่มาที่ไปเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
เกิดขึ้นจากการที่เราเจอน้องๆนะฮะแล้วก็ พอเจอน้องๆแล้วก็ รู้สึกชอบนิยมชมชอบ ในความตั้งใจในความ ทะเยอทะยานทางการแสดง นะฮะพอเจอแบบนั้นปุ๊บรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะสร้าง โปรเจกต์หรืองานบางชิ้นขึ้นมาที่ สามารถทำให้น้องๆได้ใช้ศักยภาพทางการแสดงในทุกๆด้าน ด้านบู๊ด้านรัก ด้านหลง ด้านดราม่า ด้านสดใสได้ใช้ทั้งหมดได้เต็มที่ ก็เลยได้เข้าไปพูดคุย แล้วก็สัมภาษณ์น้องๆ กับคนกับทีมเขียนบท สัมภาษณ์คิดแล้ววิเคราะห์แล้วออกมากลั่นออกมาจนเป็นเรื่อง นะฮะจนเป็นเรื่องที่สนุกนะครับไม่ใช่แค่คือเราจะดันน้องอย่างเดียวไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องการเรื่องที่สนุก แล้วดึงเอาเศษเสี้ยวหนึ่งของจิตวิญญาณของน้องมาใส่ในตัวเรื่องนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความผูกพันกับตัวละครนั้นด้วย นะก็เลยทำให้ออกมาเป็นตัวซีรีส์นี้ครับ
เห็นบอกว่าซีรีส์นี้ไม่มีพระเอกไม่มีนางเอกเลยใช่ไหมคะ
อ๋อมีแต่ตัวร้ายครับเรื่องนี้นะฮะไม่มีพระเอกนางเอกเลยมาพูดเล่นนะฮะซีรีส์นี้จริงๆแล้วนะฮะคือ เราอยากให้มันมีความเป็นมนุษย์สูงครับความเป็นมนุษย์นั้นประกอบไปด้วยความดีและความเลวนะฮะ ก็ดังนั้นทุกๆตัวละครในนี้จะมีความเป็นสีเทา ซึ่งมันมีความเขาเรียก reflect หรือมีการสะท้อนผ่านผลงานที่ผมพยายามจะปั้นมาโดยตลอดในทุกๆเรื่องทุกๆซีรีส์ทุกๆภาพยนตร์นะเราพยายามจะให้เห็นความเป็นมนุษย์ของคน ซึ่งเรื่องนี้ มีความเป็นสีเทามากที่สุดนะครับคือมีทั้งขาว และดำปนกันนะดังนั้นเพราะฉะนั้นทุกๆคนในที่นี้มองให้มองทุกๆตัวละครให้มองว่าเป็นมนุษย์หนึ่งคน ซึ่งอาจจะรักกันบางคนอาจจะรักกันบางคนอาจจะเกลียดกันบางคนเคยรักอาจจะเปลี่ยนเป็นเกลียดบางคนเคยเกลียดอาจจะเปลี่ยนเป็นรักหรือบางคนมีความรู้สึกนึกคิดบางอย่างนะซึ่งแตกต่างกันออกไปจะมีความเป็นสีเทามากกว่าที่จะเป็นสีขาวกับดำครับ
อย่างในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะในเรื่องการถ่ายทำนี้คือยากง่ายยังไงคะ
ตอนนี้ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะฮะเพราะว่ามาตรการผ่อนปรนมีมากขึ้นนะฮะด้วยตัวผมเองเคยมีส่วนร่วม ในการช่วยร่างตัวมาตรการนี้นะฮะของกับทางกระทรวงวัฒนธรรมกับสมาคมผู้กำกับนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมมาโดยตลอดนะครับแล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ร่วมแล้วนะฮะพยายามจะหนีงานหนักนะฮะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยได้ทราบถึงขั้นตอนและมาตรการการทำงานมาโดยตลอด ซึ่งตอนนี้ต้องเรียกได้ว่ามาตรการนั้นผ่อนปรนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้มีความ ง่ายในการถ่ายทำน้องๆทุกคนนี่ฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับมีภูมิสูงมากนะครับบางคนสูงแบบสูงจนตกใจว่าได้ฉีดไฟเซอร์มาหรือเปล่านะครับ ก็รู้สึกว่า มีความปลอดภัยนะครับและมีมาตรการระดับหนึ่งส่วนตัวเองก็เคยทำงานด้านอาสาสมัครตลอด5เดือนที่ผ่านมาทำศูนย์ช่วยเหลือด้านผู้ประสบภัยโควิดก็มีความรู้ความเข้าใจระดับหนึ่งทีมงานหลายๆคนก็ช่วยเป็นอาสาสมัครตรงนี้ก็เลยทำให้มีความเชี่ยวชาญแล้วกันนะครับในการทำงานในส่วนนี้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะอยากให้น้องๆแนะนำตัวพร้อมกับบอกว่าตัวเองเล่นเป็นใครอะไรยังไงหน่อยคะ
ได้เลยฮะมา
ทีละคนเลยก็ได้นะคะ
ใครที่ไกลๆก็
เริ่มจากไกลๆเดินเข้ามาก่อน
กระเถิบเข้ามาพูดได้
ค่ะ เริ่มจากใครก่อนดี
ได้ใส่ลุงเข้ามาตรงนี้ก่อนไหมมา
เริ่มจากผู้หญิงก่อนก็ได้ค่ะ
ขวาซ้าย
เดินไปแล้วก็มาตรงกลางค่ะ
สวัสดีค่ะสายรุ้งนะคะรับบทเป็นลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่ character ยังไงคะ
ก็ จะเป็นเด็กแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปแต่ว่ามันจะมีบางมุมที่เขาค่อนข้างที่จะเก็บตัวหรือว่ามีความดื้อเงียบอะไร แต่เป็นเด็กดีนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะพูดดังๆหน่อยนะคะ
นี่คือ
สวัสดีค่ะนัทค่ะรับบทเป็นโซน่าค่ะ
ตัวหน้า character ในเรื่องเป็นยังไงคะ
Character โซน่าคือ เป็นทุกคนเป็นคนธรรมดาทั่วไปโซน่าก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปเป็นเด็กคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าโซน่าเขาจะค่อนข้าง ใช้ชีวิตด้วยตรรกะแล้วก็เหตุผลแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความยุติธรรมอยู่ในตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
มันต้องมายืนตรงกลาง
เหมือนรายงานหน้าห้องเลย
ทางนี้ไปไม่ได้
สวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะ รับบทเป็นโฟนค่ะ character ของโฟนก็จะเป็นคนที่รักเพื่อน แล้วก็ทำเพื่อเพื่อนทุกอย่าง ประมาณนี้ค่ะ
มากกว่านี้ spoil ใช่ไหม
มากกว่านี้พูดยากเลยครับ
คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะรับบทเป็นเนสค่ะ character ของเนสก็เป็นคนที่มีความอ่อนแอทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะแต่ว่าเป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ
ขายของ
รักแบบรักเต็มร้อย
เกินร้อย
ค่ะเพียวนะคะ รับบทเป็นไมค์ค่ะ ก็ character ของไมค์นะคะ ก็จะเป็นคนง่ายๆ ลุยๆค่ะ ก็ รักความยุติธรรมแล้วก็ รักเพื่อนมากค่ะ
ต่อไปเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ มุกรับบทเป็นเจลค่ะ ตัวเจลก็จะเป็นสาวป๊อปในโรงเรียนค่ะ ก็จะแบบมีความอยากเด่นอยากดังนิดนึง แล้วก็ไม่อยากให้ใครแบบมาเด่นกว่าขวางหูขวางตาอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรค่ะ รับบทเป็นไลลาค่ะ ก็เป็นสาวเด่นอีกคนนึงในโรงเรียนเหมือนกัน แล้วก็เป็นเหมือน จุดที่แบบเพื่อนๆน่าจะรัก แล้วก็เอ็นดู แล้วก็เป็นแบบไอดอลของโรงเรียนค่ะ
ทางนู้นก่อนเลย สมควรที่จะโดนฆ่าแล้วครับ
ครับ เข้ามาเลย
ครับผมก็ผมรับบทเป็นเพโตนะฮะ ก็ตัวเพโตก็จะ ยังไงดีครับเนี่ย ล้อเล่นครับตัวเพโตก็จะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด แต่ว่าตัวเองจริงๆแล้วว่าค่อนข้างที่จะ รู้เรื่องเป็นมาเป็นไปของกลุ่มเพื่อนของอะไรทุกอย่าง แต่ว่าติดอย่างเดียวคือเป็นคนไม่ค่อยพูดนะฮะเหมือนคำว่ารักก็ไม่ค่อยพูด มาพูดตอนนี้แล้วกันรักนะครับทุกคน
สวยว่ะ
ครับ
แต่ละคน
ครับผมก็เคนนะครับผมเคนเป็นคนที่ กล้าหาญครับผมแล้วก็รักเพื่อนรักฝูงครับผมแล้วก็ เป็นคนที่ แอบใจร้อนฮะเป็นคนใจร้อนมากๆเก็บความรู้สึกเก่งครับแต่ว่าถ้า ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาก็จะแบบเดือดเหมือนกันครับ นะครับ
วัดเชิญ
ครับสวัสดีครับชื่อบอสนะครับในเรื่องรับบทเป็นแม็กนะครับ ก็ตัวแม็กเนี่ยก็จะเป็น เนิร์ดครับ แล้วก็เป็น introvert ใช่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตเพราะความรักอะครับความรักเป็นแรงขับเคลื่อนครับ
คิดนานไหมเนี่ยคิดนานไหมเนี่ย
สวัสดีครับไตเติ้ลนะครับรับบทเป็นโบโซครับผมก็ ในเรื่องเนี่ย character ของโบโซจะเป็นคนที่ เป็นผู้ชายห่ามๆครับเป็นคนที่ค่อนข้างเกเรแล้วก็เป็นคนทำอะไรนอกกฎเกณฑ์ครับก็ ฝากด้วยครับ
เดี๋ยวมันจะเยอะไปเหมือนจะมีต่อนะ
สวัสดีครับเอสนะครับก็รับบทเป็นแดนนะครับตัวแดนจะ เป็นเพื่อนสนิทของบิวแล้วก็จะเป็น2คนที่โตที่สุดในเรื่องในกลุ่มนะครับคือตอนแรกก็จะรุ่นเดียวกันแหละแต่ไม่รอด พี่ดำเลยให้เป็นนักศึกษาดีกว่า
ก็จะมัธยมใช่ไหม
ใช่ไม่เราพี่ดำบอกไม่รอดแน่ๆเอส ก็ตัว character นะครับจะเป็นคนที่ไม่ได้ โดดเด่นหรือสร้างสีสันอะไรเยอะแยะเพราะว่าด้วยตัวแดนเองนะครับแล้วก็ จะเป็นคนที่คอยเชื่อมความสัมพันธ์ของกลุ่มเวลาที่แบบ มีคอนฟ lict กันเพราะว่าแดนรวยครับขอบคุณครับ
ไม่มีใครยอมใครเลย
รู้สึกกดดันมากครับพูดคนสุดท้าย
คนสุดท้ายพอดี
ก็ character ของพี่บิวเป็นหนุ่ม hot ครับผมเรามองตัว character พี่บิวเป็น หนุ่มที่ บอบบาง แล้วก็แบบไม่เข้มแข็งแต่เขาแสดงออกในเชิงกลับกันว่าอยากให้รู้ว่าตัวเราเป็นคนที่เข้มแข็ง ครับผมแล้วก็เป็นคนที่แบบห้าวๆแล้วก็เหมือนมีความเป็น ผู้นำ บางทีก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับพี่บิวเพราะว่าพี่บิวเป็น ลูกผอ.ครับ ครับผมครับ
จริงๆแล้วส่วนใหญ่นักแสดงก็จะเป็นหน้าใหม่เกือบหมดเลยความยากง่ายในการทำงานเป็นยังไงไหมคะ
ครับ ไม่ยากครับการทำงานกับนักแสดงสำหรับ การทำงานในเชิงสายงานอาชีพแล้วเนี่ยไม่มีอะไรยากเกินไป นะครับถ้าเรา รู้ว่าเราต้องทำงานกับใครเราก็จะมีวิธีการทำงาน กับคนคนนั้นนะฮะ ซึ่งเราก็สร้างความสัมพันธ์ของการทำงานมานะแล้วเราก็ล้างสมองทุกๆคนเป็นอย่างดีนะครับเราพาไปเที่ยวกันนะครับจิมมี่สนุกมากนะครับ ทุกคนหัวเราะกากันหมดเลยแล้วก็ เราพยายามล้างสมองครับอยู่ด้วยกันมาปีนึงครับก็ ความสัมพันธ์มันไปมากกว่าแค่เป็นนักแสดงกับทีมงานทำงานละมันเหมือนกับเป็นกลุ่มก้อนของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมองเห็นเขาเรียกไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่แล้วแหละนะครับแล้วก็เราก็สร้างขั้นตอนการทำงานซึ่งแต่ละคนเริ่มที่จะเข้าใจและเรียนรู้แล้วก็ เริ่มที่จะสร้างสมาธิในการทำงานได้เป็นอย่างดีก็ไม่ได้ยากเลยครับไม่ได้ยากเลย
อย่างมีการคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมไม่คาดหวังกับซีรีส์ครับเราคาดหวังกับตัวเองว่าเราจะทำงานและหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดและเช่นเดียวกันว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คาดหวังว่าตัวเอง จะเป็นส่วนสำคัญหรือเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญในการที่จะเติมเต็ม ส่วนนี้ได้นะครับต้องยอมรับว่าทีมงานและนักแสดงทุกๆคนมีความสามารถผมยินดีมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับทีมงานและนักแสดงกลุ่มนี้นะครับหลายๆคนไม่เคยเจอพี่ตากล้องมาก่อนนะเจอครั้งแรกบอกไม่มีไฟสักกระดวงเลย นะฮะทำไมถ่ายยังไงแต่ว่าภาพออกมา สวยมากแล้วก็ทุกคนก็ happy ในการที่เขาจะ take บ่อยๆอีกนิดนะอีกนิดขออีกนิดขออีกนิดนะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็ทุกคน อยู่ <gasps> อย่างนี้จะตายอยู่แล้วนะคือมันก็คือทุกๆคนมองเห็นเป้าหมายเดียวกันนะครับว่าเราต้องการความเป็นเลิศทางการแสดงนะฮะทางการเล่าเรื่อง ก็เชื่อมั่นนะฮะว่าทีมงานและนักแสดงทุกคนนี่คาดหวังว่าตัวเองจะได้ทำงานได้เต็มที่ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยละกันนะคะแล้วก็จะได้รับชมพร้อมกันเมื่อไหร่
ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับกับซีรีส์ Remember 15 นะครับอยากจะฝากตัวซีรีส์อยากจะฝากความตั้งใจของทีมงานและนักแสดงนะฮะอยากจะฝาก งานซีรีส์จาก ค่ายอิสระนะครับจากไบสันและฟุกดุกนะครับรวมถึงแฮชแท็กนะครับผมก็เป็นการรวมตัวกันนะครับ ของผู้คนที่มีความบ้าระห่ำในการที่จะทำซีรีส์ ดีๆออกมานะครับแล้วก็อยากที่จะนำซีรีส์เหล่านี้เผยแพร่ไปไกลเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผม
โอเคค่ะ
อ่ะมันอยู่นิ่งๆก่อนไปก่อน อ๋ออันนี้ร่าเริงได้ใช่ไหม ดิ่งตาม
นี่ติดตามเรื่องใช่ไหมเนี่ย
ดิ่งตามเรื่องให้นิ่งๆก่อน นี่คือท่าอะไรนะไม่รู้เหมือนกันบ๊ายบาย